ฮัลโหล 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 ข้างวัดเดอะซีรี่ส์สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงพอได้หัว เนื้อหาภาพและเสียงอาจจะมีความไม่เหมาะสมบ้าง เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากแม่เฒ่าหรือย่าอย่างใกล้ชิด รายการนี้ไม่เหมาะสมกับคนดูชอบดราม่า เพราะไม่ได้ทำมาเพื่อความดราม่า ทำมาพอได้หัวเราะกันเฉยๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
จ้า
ตังตรงนี้เลยดูเด้อ
ตรงนี้เลยอีนวดข้าตรงนี้เลย
เออหมอส้มเลว
เออกูว่ากันตำเลตีตั้งหน้ามันโอเคมากเลยเปื่อนเออเฮ้ยตรงนี้ลูกค้าหน้าเยอะเหม็นนะ
ฮาน ติดนานุ่นล่ะมึงเละตาเออ
เชิญเลยค่ะ
<laughs>
อร่อยดีขนมไข่นะคะอร่อยดีขนมไข่จ้า
ต้มจ้า สดๆไม่เลย3 ลูก 20จ้า
กล่องอาซิบกล่องอาซิบกันเลยค่ะอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ
มึงเลยปลานูค่ายลูกลุงลูกเล็กกันปลานู
มีไล่ไส้ค่ะ โอ้นะเฮ้ยวันนี้เฮ้ย ปีนี้ร้านค้าหลายร้านนะ
เอ เอ บังไม้อ่ะ
ใครอะ
มึงช่องตวนบังไม้
มึงบังเหรอ
เมมีสลามมาอีนวด
แม่กลัวไม่ได้กับเค้กนะ
ไม่นะพอกูก็ไม่นะ
ในบัต
พอกูก็ใจพุทธนะ
รประชาชนกูก็พูดอ่ะ
กูถามว่ามึงงั้นช่องตวนบังไม้
แล้วเอา
เอา
แล้วพุ่มยาวแบบนี้บังอะไรคะอีไว้เผื่อนรัก
ผมยาวเขาเรียกกาค่ะคุณป้า
ค่ะเรียกให้ทุกด้วยค่ะไม่ใช่บังค่ะบังโคลนเหรอหรือบังกะโล
ที่กูไม่ถึงว่าบังรีเปลช่องตัวบังหน้าร้านกูไม่
เอา
เอา
มึงเล่ที่ร้านกูรู้ต่อไหนถึงมึงมาค่ายตรงนี้มึงเล่ที่แต่ถึงบังไม้หน้าร้านกูอีเปรต
ไม่ได้บังอะไรคนละทีกัน
แล้วนี่มันติดทีล่วง
ไม่ได้อะไม่ได้ไม่โป๊มึงเออ
นะ โอ้มึงไอ้
ตบหน้าเด่นต่อเดียว
มึงลองเล่แต่อีไว้มึงลองเล่
แม่เอ้ยอีนา
คนอีตามากินเหมือนกันเนี่ยเขาต้องช่วยกันค่ะ
ก็มึงไป มึงก็ไปทำตรงอื่นถ้าไม่ใช่มาทำหน้าร้านเพื่อนเขามึง
พูดได้ยังไงเกียรติการแต่งตัวหมดเรากันนะคะ
เอามา
แม่เอ้ยแม่
เฮ้ไว้ มากินหน้าร้านเพื่อนมาค่ากินหน้าร้านเพื่อนจะแลกมาได้ปลือมือตุกนี่มันตีซ่าตารานามือกำนั่นบอกเลยว่าค่ายได้ค่ะ
นู่นเลยหน้าบ้านน่ะนี่นู่น
นู่
ตามใจใครมา
มึงก็ไปค่ายหน้าบ้านไอ้นี่นู่นเลยมึงมาค่ายใส่หน้าบ้านปะไว้ล่ะ
เต็มเร็วล่ะ
เอาแต่เรื่องของมึงแน่
เอาไม่
ต้มค่ะต้มจ้า
อะไรดีขนมไข่ค่ะ
กูค่ายมาร้อยปีร้อยชาติแต่กูค่าย
มานี่เลยค่ะ
ถึงมึงมาถึงค่ายจุบมือเปิบหน้าร้านกูไม่ความว่าเปลือ
ไม่ความว่าเปลือ
กูอีค่ายแต่
หน้า
กู
กำนันบอกว่ามีงานในค่ายกำนันบอกว่ามีงานในค่ายได้มึงตอบกูตายไว้วันนี้แหละกูจัดการคนเก๋ๆสักที
ตบจังเลยโมมึงอ่ะหน้าตบนี่หน้าตบจังเกินว่าโมมึงหน้าตบ
ลอง
เอาค่ะ
เอ้ยแม่เดี๋ยวกูจุกกับไปนี่ตบแม่ยีเปรตมาหนาว
เลย ไม่ใจมึงมีมือแต่ส่วนไหนไว้
แม่เอ้ยแม่ช่วยมันคนต่างชาติแต่ดีอุบาแต่งตัวแม่แม่เอ้ยแม่
ไหน
ทีล่วงก็ไม่เว้น
หัวแดง
เฮ้
นี่แค่เขาใกล้ต้อง3 วันนี้
เฮ เฮ้ยนายไอ้ไรอย่างไอ้ไรกัน
โอ้แหล่เดียวกำนั้นไอ้ไรอย่างนี้แหละดูอีกเดียวต้องมาค่าย
เลยเกนี่ตา
รบไปเลยกันนี่เราไปเลยกัน
พื้นหน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวแด้มันมาค่ายหน้าบ้านกูกลัวแม่ต่อเดียว
แล้วก็มีงานลากับนั่นก็
แต่ก่อนที่มันอยู่ตรงไหนอะที่มันบอกกับบ้านไอ้ตานูก็ไปบ้านตานูแลกำนั้นมึงไปบ้านตานูไป
อ๋อไม่ค่ะ
กวางก่อนน้องไว้น้องเจอไว้เจ๊
กูไม่ฟังเคยนะมึงกะ
อ๋อไม่ค่ะต้องฟังกำนันค่ะกำนันใหญ่ที่สุดค่ะ
ใจเย็นเย็น น้องเว้ยนี่ตรงนี้นี่มันเป็นคุดบาทน้องนี่ตึงนูรานน้องอยู่หน้ารานน้องไม่พลืนนี่เวียข้าดูก็ข้ากันเป็นทิวแมสทั้งอย่ารบปันนี้เขาตั้งตรงนี้ของน้องอยู่ไหนนู่นตึงน้องกะใกล้ไหนนู่นลูกาก็มาเจอตรงนี้กะตรงนี้ตึงตรงนู้นกะของน้องเว้ยเข้าใจไหมน้อง
ไม่กูไม่เข้าใจ
อย่ารบกันใจเย็นเย็นน้องเว้ยน้องเว้ยใจเย็นเย็น
อีพวกเปรตนี่
เอา
ลูกนี่ถือ
กับนั่นแกกะเล่งถูกไว้จนฟังมังตาอย่าแก้เปล่าเต้าโลขอดิตุนไอ้ร้อยโล
มึงอันเด็กมาหนาวมึงอันเป็นเด็ก
น้องเว้ยไป
จาโนดอย่ามาตรงนี้ไว้
อย่ารบกัน
โห มึงเลยอย่ามึงเลยได้กับกู
อย่าเที่ยงพอเลยน้องไว้ไปค่ายในร้านลูกค้ามาเดี๋ยวลูกค้ามาเขาโทรมาเร็วว่าเขาที่บาทซื้อร้านน้องไว้ไปพระเรศไว้
เดี๋ยวใครที่ไม่ได้แอบเลยมั้ง
มัน
มึงก็เก่งนักหน้าเว้ยในโม่ต่างชาตินี่มาใส่มึงชอบมันเนอะ
อร่อยดีขนมไข่ค่
ค่
มึงช
ะ
ะน้อมตอม
อบมันเนอะ
เดี๋ยวไปค่ายร้านเองไปค่ายร้านเอง
ค่ะอีบ้าลาบ้าเฮโลเฮโล
ไอ้นักโง่กูจุกปากตัวเดียว
เอาลองเล่แต่ยี่ไว้กูต้อนควันมัดได้ยีเปรตลองเล่ตาเจ็บแม่งแต่เอือกเลยอยู่บาเด้อ
ผมกับเมื่อไรกูทอดไอ้แม่ดีเลยเด้ออีบ้าหนาว
เฮ้พุ่มกูกะมันจะมันปลวกไอ้มันต้นกล้วยกะไอ้มึงอย่าเล่งหมาก
แม่เอ้ยแม่
นมไข่ค่ะอร่อยดีขนมไข่ค่ะ
ต้มค่ะ
ไว้
มาเลยค่ะ
เอ
เข้าร้านเลย
เอ๊ะลูกค้า
ต้มใส่ไข่
ไว้เข้าร้านเลย
มาเร็วมาเร็ว
หน่อยล่ะไม่ต้องเย็นนะ
เข้าร้านเลยไว้เข้าร้านนี่นวด นี่มึงไข่ได้
ไข่ต้ม
นี่กูขุนจังนี่ ถ้าว่ากูวิทย์ในนู่
การลงทุนมีความเสี่ยงลงทุนให้มากอ่ะ
ไอ้ย่าเลยถึงน้องดูดน้องดูดไอ้เรื่องของน้องดูด
นี่ อร่อยดีค่ะนมไข่ค่ะ
เขาให้ชิมไหม
อ๋อไม่ค่ะซื้อค่ะเปลือง
ต้องซื้อ
น้องดูเลยฉันนั้นเป็นตัวแทนมั้งเนี่ย นี่กำนันทีฉันเป็นตัวแทนนะคะฉันนี่บอกให้นะคะมึงนี่ฉัน
เอา เขาค่ายแขนให้กี่ทิ้งถึง
โอ้มีไล่สาขาค่ะตอนนี้มีปตทหัวอิฐนครศรีธรรมราชนะปตทอมไข่มึงไม่ซื้อยาเล่ อะไรมืออยู่ไม่แหน่งปัดปัดปตทบอโลนครศรีธรรมราชหัวไซมีไล่สาขาเลยค่ะไอ้ข้องเจเจนหัวไซปันนี้เลยค่ะฉันนี่บอก
เจเจนแกอยู่ช่วยกันนะ
ว่าเลยใจดีแล้วเลยเนี่ยฉันนั้นเป็นตัวเทนเธอเลยตอนนี้ข้องเขาค่ายดีมากเลยสีสำคัญนะมีไล่ไส้มาครับชิมได้เลยค่ะชิมได้เลยจ้าฉันได้ชิมจ้านี่
โอ้ อืม อืม
ถือว่าอันนี้ชาช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ใส่ทุ่ง
อะไรนะ
ใส่ทุ่งมัดนี้เลย
อุ้ยแค่ชิมคำเดียวนี่นะ
ใส่ทุ่งเลย ของใครนี่ของใครนะของใครนะ
ว่าเจเจ
เอ
น
แกอยู่ช่วยนะ
อ
ว่ากับนั่นใจดีล่ะฉันเป็นตัวเต้นมึงนี่ฉันรับปิ้วค่ะเฮ้วันหนึ่งได้400 กองจ้า ขายดีมากหมดเลยใช่ไหมกับนั้น
เอามาเลยทุ่งของหนองนวด
ขอบคุณมากค่ะ
สองทุ่ง
เอาไว้หมดตัง
ให้เต่าเอาไอ้เม็ดนี้สองทุ่งใส่ไม้เต่ากัน
หมดแล้วนะจ้าหมดแล้วจ้า
เอารอยเดียวพ่อ
ได้กลับเหลา
หมดแล้วนะจ้าน้ำไข่หมดแล้วจ้
ไป
ไอ้กองเวะ
า โอ้ยมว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 ย
อุ้ยไม่ต้องเดี๋ยวทำพุ่งทำพัดอยู่กูวะ
มวยมวย เอา
เจอแล้ว
โอเค
อีหน้าเปรตอีหน้าหนาว
ใส่ทุ่งหลังๆเลยเจอแล้ว
แคบแคบก็ตาย อีเปรต
ได้ไปทำบุญเรือปลาแล้ว
เออ
ไปเล่ลูกเน่นไป
แคบก็ได้อยู่บาทเอาไปให้ชายเม็ดไปตา
เป็นเกินกูต้องลุยดู กูใกล้มัด
ค่อยๆหน่อย
กูก็ดีใจเลย
เออ
ค่อยดีตาย
ไอ้มือสั้นกูมือสั้นนี่
ต่อเจ้านี่ก็ตั้งลาว
กูโตนมาร่องบาทนี่
มาขายต่อเช้ากูซ้ำไปเม็ด
ขอบคุณหมาขอบคุณหมา
ไม่เหมือนใครบางคนนะก็ยังไม่ได้
เอ้ยอีเปรตเอ้ยมาหนาวเอ้ยอีเปรต
ไปเลย
แคบค่ายแคบไป แคบเข้า
อีนวล
ไปเลย
ไป
ไปเดินใกล้ในงานนะกันนะ
อีนวล แกลืม
เออ
บากู
ไปเดินใกล้ในงานเลยกับกู กำไรนะเพื่อน หวานปาก
เดี๋ยวมันลิ้นกูดูเลยแต่ว่าเนี่ย ตังเดี๋ยวแกให้รวมไปพันเลยเดียว ให้กูกันนะมึงอะ
ได้เพื่อน เฮ้ยซึ่งอันนี้ไปกำไรเลยนะ เพื่อนหวานปาก
มันลิ้น
เฮ้ไปก่อน
อีมาหนาวแคบไปแต่อีเปรตเอาไปหาคนชายแม็ดอะไรอีพี่เออได้เท่าใดก็เอ้ยอีดอกกุราเอ้ยอีน้ำน้ำหม้อ เปรตอีป่าหม้อหนาว อีปลาพายุนเคยตื่นไปแต่อีเปรต มึงก็ไม่ใช่ได้จ่ายอยู่บาทเออมึงไม่ใช่ได้จ่ายนะขอให้ผู้ชายเพได้อีเปรตเออ เย่อยู่บาทหาเปรต